นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการประชาชนร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อที่ทำมาจากผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าทอซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีและประสบนิกรชาวจังหวัดลพบุรีต่างก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการน้อมนำพระราชปณิธานการส่งเสริมการใช้ผ้าไทยโดยจังหวัดลพบุรีได้นำอัตลักษณ์ชุมชนของทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดลพบุรีมาประดิษฐ์ผีเสื้อที่หลากหลายสีสันหลากหลายขนาดและจะส่งมอบผีเสื้อไปยังกระทรวงมหาดไทยนำไปจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลสมัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 รัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลางโดยจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโซนต่างๆซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้รับโอกาสให้เป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์กิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลนี้ ส่วนทางด้านสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการนะคะได้จัดโครงการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทย ปี 2565 โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปในจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมคัดสรรจำนวน 89 ราย 155 ผลิตภัณฑ์ แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ประเภท อาหาร เครื่องดื่มผ้า เครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่งและของที่ระลึก และประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร การคัดสรรนะคะก็จะจัดระดับผลิตภัณฑ์เอาไว้ 5 ระดับ คือตั้งแต่ระดับ 1 ดาวไปจนถึง 5 ดาว ผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อาทิเช่น ปลาสลิดบางบ่อ กุ้งเหยียดพระสมุทรเจดีย์มะม่วงน้ำดอกไม้พระประแดงสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปได้พัฒนาคุณภาพสินค้าของตนเองให้ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด สามารถจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศ เป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน